สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วกับเจ๊อแอลกินเล่นนะคะ วันนี้ออพามาประชุมเพลิงนะคะหลวงพ่อวัดบ้านดอนแท่นนะคะ ท่านมรณภาพเมื่อวันที่ วันที่ห้ามิถุนายนนะคะ แล้วก็ถึงเวลาประชุมเพลิงของท่านในวันที่ แปด นะคะ มิถุนาท่านเตรียมการไว้หมดนะคะ ท่านเหมือนจะ รู้นะคะว่าท่านจะมรณภาพเมื่อไหร่ อันนี้คือเอ่อ ฐานตรงนี้นะคะ ท่านเตรียมไว้นานแล้วนะคะ ว่าท่านจะเสียชีวิตเมื่อไหร่
อ่าครับตอนนี้เอาน้ำตาลโรยเอาน้ำตาลโรย
เอ่อมรณภาพเมื่อไหร่ขออภัยค่ะ ตอนนี้ก็ได้เวลาประชุมเพลิงแล้วนะคะ
นะครับ อ่าตรงตัวหลวงปู่นะครับอ่าทำไมต้องโรยเนื่องจากว่า อ่านะครับ เป็นตัวแป้กันนะฮะน้ำตาล
เจ้าตีเจ้าฐานเครือวัดเครือวา เตบุตรเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ อันหักษาบริเวณณ วัดดอนแท่นแห่งนี้ บัดนี้ท่านทั้งหลาย เขาจะได้ร่วมกันเผาสรีระ ของหลวงพ่อท่านพระครูกิติจันทโสภณตามหีบมาล้างปางมาเก่า ท่านทั้งหลาย ก่อนที่หลวงพ่อท่านได้ จะมรณภาพ ท่านปรารถนาปรารภกับลูกศิษย์ลูกหาอยู่สม่ำเสมอ นั่นก็คือการปล่อยวาง แล้วก็บ่ยึดติด กับสิ่งที่มา ประโลมหรือสิ่งที่ยศถาบรรดาศักดิ์ที่ได้รับ คนเราเกิดมา เกิดมาจากดินแล้วก็จะต้องสู่ดิน หลวงพ่อท่านมีความปรารถนา อยากจะจัดงาน ฌาปนกิจศพหรือเผาร่างของท่าน แบบเรียบง่าย เหมือนกับที่ในอดีตที่ผ่านมา เขาทั้งหลายก็ได้มาสืบสานปณิธานตั้งใจของหลวงพ่อ ขั้นตอนต่อไป เขาจะได้ทำพิธีขอขมาแล้วก็โอกาสองค์การ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ได้รับทราบหลังจากนั้นก็จะได้ประชุมเพลิง ท่านทั้งหลายในขณะที่ พระสงฆ์องค์เจ้าในองค์การนั่นขอท่านทั้งหลายอยู่ในความสงบตั้งสัจจะอธิษฐาน ขอ กรรมต่างๆนานา ที่หมู่เฮาเจ้าต่างปานที่ตนเองได้ทำ และขอบุญนั่นจงมากลับมาปกปักรักษา เพื่อหมู่เฮาทั้งหลายอยู่ดีมีสุขได้สืบสร้างบวรพระพุทธศาสนาต่อไป
ญาติโยมพนมมือเน้อเขาจะได้วันตา สรีระสังขารหลวงพ่อ มหาเถ เรปมาเทนะทวารตเยนะกตังสัพพังอปราทังขมัตุโนพันเต มหาเถ เรปมาเทนะทวารตเยนะกตัง สัพพังอปราทังขมัตุโนพันเต อุกาสวันตามิพันเตสัพพังอปราทังขมะธัมเมพันเตมยา ปุญญังสามินานุโมทิตัมพังสามินากตัง
ห้าผม กล่อง
เอาต่อไปเขาจะได้ ไว้อาลัยเป็น
ลุงเขาไอ้กูเขาง่าย
หีดหอยโบราณบะเก่า สถาจุผู้จุคนก็ได้หาตีนั่งตีนบเนอ
นี่จุไร
บไดียืนนะครับเนอ
จุไร
ตุเจ้าพระเนรเขาก็หาตีนั่งตีนบได้
ให้เขียนจุไร เออห้าการคิด
ขอโอกาส
เขียนจุไรเนี่ย
น้อมแสดงความเคารพ ท่านอาจารย์พระครูศรีละนันทโชติรองเจ้าคณะอำเภอ
จุไร
ภูเชียงกลาง
จุไร
คณะสงฆ์อันนี้ท่าน
ซิกมันเปิ้น
พระอาจารย์พระครูฉันทะเจติยานุกิจ เจ้าคณะตำบลนาปังอำเภอภูเพียง
จุไร
พร้อมด้วย ครูบาอาจารย์สังฆะสามเณรที่เคารพนับถือทุกรูป
ซิกก่อน
ขอโอกาสนี้เจริญพรศรัทธาสาธุชนทุกท่าน ลำดับต่อไปนี้จะได้เป็นการคือกะโลง เพื่อเป็นการไว้อาลัยบอกกล่าวแด่แก่ ดวงจิตวิญญาณของตุลุงจันทร์หรือว่าพระครูกิติจันทโสภณ อดีตเจ้าอาวาสวัดดอนแตง ได้ไปเสวยสุขสัมปรายภพ ดังที่มูลศรัทธาเฮาได้ตั้งกำมังกำผาตนาได้น้อมส่งดวงวิญญาณเปิ่น